ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมต้นซ่าเทสคุงนะครับ อ่า วันนี้เราจะมาเล่น Blox Fruits กันนะครับ อ่า มีคนถามมาเยอะเลยว่า อ่า ขอเข้า clan ได้ไหม เงื่อนไขการเข้า clan ผมก็คือต้องมีค่าหัว ห้าแสนขึ้นไปนะ เออ ต้องมีค่าหัวห้าแสนขึ้นไปนะครับ แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเลเวลต้อง สี่ร้อยยี่สิบห้า ขึ้น นี่แหละครับเงื่อนไข อ่า ผมอธิบายแบบแจ่มแจ้งนะ เดี๋ยวปรับ อ๋อ ปรับละ เออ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  เรียบร้อย โอเค ผมปิด พี วี พี แล้ว นี่นะค่าหัวเกิน สองล้านห้าแสน โอเค วันนี้ผมก็จะมาฟาร์ม โอเค กลับมาแล้วครับ เมื่อกี้หน้า skin ผมหาย ก็เลยต้องไปใส่หน้า โอเค ไดมอนเต้ผมรู้สึกท้อแท้กับการฟาร์มมันแล้ว เพราะเข้าเซิร์ฟเต็มมามันไม่รู้ไงว่ามันจะเกิดตอนไหนอ่ะ คนตีเยอะๆ โอเค วันนี้ผมจะมาฟาร์มยาวๆเลยนะครับ จะเงียบๆกันหน่อยนะ เออผมกลัวกับการค่าหัวหายผมก็เลยก็ต้องมาเล่นเป็นกองทัพเรือเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำคลิปตีเจ้าทะเลก็กันจะได้ไม่เบื่อเพราะช่วงนี้ผมต้องฟาร์มยาวเลย ดูเวลสิ คลิปหน้าใครสนใจตีเจ้าทะเลก็คอมเมนต์มานะครับเออ อืม อ่ะตามตรงนะผมพูดมาหลายครั้งแล้วว่าจะไปหาเสียงเพลงมาประกอบสุดท้ายเป็นไงรู้ไหมไม่ได้หา และคลิปมันก็จะเงียบอยู่แบบนี้ อืมอัพอะไรดีนะ เลือดผมว่าผมค่อยอัพดีกว่าผมเน้น ซอสก่อน หาเจ้าทะเลก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆ โห โจรสลัดเพียบผมน่ะเหรอกองทัพเรือ ระดับกองทัพเรืออะไร เอนไซ ค่าฮอลโลหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็ไม่ค่อยเล่นเป็นกองทัพเรือมันก็เลยค่าหัวน้อยแบบ เอ้ย ค่าของกองทัพเรือมันก็เลยน้อย ฮอลโลนี่มันแปลว่าวิญญาณหรือเปล่าวะ อืมอีกตัวอยู่ไหนครับ คลิปนี้ก็จะสั้นนะ แต่ ไม่เป็นไรครับ เพราะคลิปนี้ผมมาอธิบายเงื่อนไขในการเข้าแคนผมนะครับ คลิปยาวๆก็ต้องจำพวกเกมแนว อาร์ พี จี นะสำหรับผม แนว อาร์ พี จี แล้วก็แนว อาร์ วี หรือ Free Fire เนี่ยเออที่ผมจะทำคลิปยาวๆ แต่ Free Fire ผมไม่ทำหรอกครับ ไม่อยากโชว์ไก่ <laughs> บอกเลย Free Fire ผมกากมาก ไม่ได้อวยตัวเองนะเนี่ย โอ้ยเนี่ยบอทมันบั๊กมันยืน มันยืนอยู่ที่เดิมมันไม่ขยับมา ทำให้ผมฟาร์มลำบากด้วยเลย เออเกมนี้ตั้งแต่ที่เล่นมาผมไม่เคยเล่นสายปืนเลย เดี๋ยว อ่า สร้างวันผมจะฟาร์มรหัสรองก็แล้วกันอะ ถ้ารหัสนี้เวลประมาณพันกับ หนึ่งพันขึ้นน่ะ เดี๋ยวผมจะฟาร์มรหัสรอง แล้วก็จะไปซื้อปืนอัพ stat ปืนเท่านั้น ดีไหมครับ ถ้าดีให้คอมเมนต์นะ เพราะหนึ่งที่ผมไม่อยากเอาฟาร์มปืนรหัสนี้ก็เพราะ อ่า ไม่อยากรี stat น่ะ ไม่อยากรี stat โอเค ฟาร์ม ฟาร์ม quest นี้ quest สุดท้าย แล้วก็จะไป quest หลังๆได้ทีละหมื่นโคตรคุ้ม ผมอยากเวลแปดร้อยห้าสิบไวๆ เพื่อฟาร์ม quest ของบาโทโลเมโอ อีกต้อง เก้าสิบสามเวลอะทุกคน quest ของบาโทโลเมโอได้ของเยอะ เนี่ย <laughs> ผมใช้ ดาบเซเบอร์จน mastery สามร้อยหกเลยทุกคน คือใช้บ่อยเกิน ผลแสง กับคาเต้มนุษย์เงือกแทบไม่ค่อยได้ใช้เลย โอ้ยต้องฆ่าทีละตัวละ ยืนนิ่งเลย เอ๊ะแต่ก่อนมันไม่บั๊กจนมันขยับไม่ได้แบบนี้นะ สามตัวสุดท้ายนะครับ อุ้ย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  มีคนมาหาเรื่องถึงที่ เออ <laughs> นี่ไง แบบนี้ไงถึงผม ถึงผมไม่ค่อยอยากเปิด ถึงผม ไม่อยากเป็นโจรสลัดเพราะแบบนี้ไงในเซิร์ฟเต็มอ่ะ โอ้โห คนฆ่า โอเคเมื่อกี้ผมฟาร์มตัวไหนนะ ตัวสุดท้ายนะครับ อ่ะอีกแล้ว หรือก็รู้อยู่ว่าผมเปิด พี วี พี อืม มันปวดไม่พอลาดตัวผมไปด้วยนะ โอเค ปิดคลิปเลยก็กัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ๊ายบาย ว้าว ค่าฮอลโลสองแสนแล้ว